สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพร เสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่9ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับท่านได้มาตั้งนานแล้วนะครับท่านเป็นเหรียญที่ สวยงามเอาการนะครับท่านแต่เสียอย่างเดียวคือเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างนะครับท่านลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับท่านคิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ย สวยงามเอาการนะครับดูสิ ไม่มีอะไรบุบอะไรบี้อะไรมากมายเลยนะครับท่านถ้าใครมีอยู่นะครับนี่ระวังตัวให้ดีนะครับนักสะสม จะเข้าไปหาท่านแน่นอนครับ ลองดูนะครับว่าแต่เชื่อไม่เชื่ออันนี้ผมไม่รู้ครับแต่สำหรับผมเคยเจอมาแล้วครับ พอเขา ผมประกาศออกไปว่าผมมีนั่นแหละครับเขาติดต่อมายับเลยแล้วก็มาหาผมถึงห้องเลยก็มีครับนี่ครับ มาดูขอบเฟืองครับเหรียญนี้เป็นไงบ้างครับนี่เหรียญขอบเฟืองครับโอ้โหก็โอเคอยู่นะครับนี่สวยงามจริงครับนี่เหรียญนี้ครับ สุดยอดจริงเลยครับเนี่ย สุดยอดครับ มาดูด้านหลังครับเป็นปีพศอะไรนะครับท่าน นี่ครับมาดูด้านหลังเลยนะครับ ด้านหลังนะครับนี่ครับ ประเทศไทยครับอักษรบิว3ตัวที่กันอยู่ตัวนี้สี ห่างออกมานิดหนึ่งทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านพ.ศ. 2544ครับท่านโอ้โหครับเป็นเหรียญที่ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากซะด้วยนะครับเนี่ยอันดับที่เท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวผมดูคู่มือแป๊บหนึ่งครับท่าน อันดับที่8ครับท่าน อันดับที่8นะครับเนี่ยสำหรับปี2544นี้นะครับเนี่ยสุดยอดเลยครับท่าน ส่วนตรงกลางคือวัดอรุณราชวรารามตามลงมาอีกนิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ล่างสุด10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอะไรแบบนี้นะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2544 นี้นะครับท่าน จำความกว้างของเหรียญอยู่ที่26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ 2,060,000 เหรียญนะครับท่าน 2,060,000 เหรียญเท่านั้นเองนะครับท่าน ใน WC นั้นก็ให้อยู่ที่เหรียญละ200 200ที่ไหนครับไม่ใช่ครับ500 บาทครับท่าน พูดผิดเฉยเลย500 บาทนะครับท่านเห็นเลข5เป็นเลข2เฉยเลยครับผมเนี่ย500 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตูที่เหรียญละ100 ถึง 200 บาทเลยนะครับ